ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถบ้านระดับ Luxury สองพันยี่สิบห้า Prevost Liberty สี่ ที เอช Coach ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีทันสมัยและความหรูหราสูงสุดพร้อมแล้วไปชมกันเลย Exterior ภายนอก Liberty Coach สองพันยี่สิบห้า มีดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยตัวถังอลูมิเนียมเกรดสูงและลายกราฟิกที่ปรับแต่งได้เฉพาะคัน ไฟหน้าเลดรูปทรงเพรียวระบบกันสะเทือน Prevost Advanced Stability เพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกหรูหราและมั่นคง Performance สมรรถนะ ติดตั้งเครื่องยนต์ Volvo ดี สิบสาม ขนาด ห้าร้อย แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติอลิสัน หก สปีดให้แรงบิดทรงพลังและขับขี่นุ่มนวลแม้ในสภาพถนนทุรกันดาร ระบบเบรกดิสทุกล้อพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี และระบบไฮดรอลิกเสริมพิเศษ Interior ภายใน ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นไม้แท้หนังแท้และหินอ่อนระบบไฟเลดปรับระดับได้พื้นที่นั่งเล่นห้องครัวเต็มรูปแบบเตาอบไมโครเวฟตู้เย็นขนาดใหญ่และห้องน้ำพร้อมฝักบัวกระจกนิรภัย มีเตียงคิงไซส์พร้อมระบบควบคุมด้วยหน้าจอสัมผัส Safety Features ความปลอดภัย มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือนการชนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Prices ราคา ราคาเริ่มต้นของ สองพันยี่สิบห้า Prevost Liberty สี่ ที เอช Coach อยู่ที่ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับการตกแต่งและฟีเจอร์ที่เลือก สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์และความต้องการของเจ้าของ หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่รวมความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีระดับสูงไว้ในหนึ่งเดียว สองพันยี่สิบห้า Prevost Liberty สี่ ที เอช Coach คือตัวเลือกอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวเด็ดๆ แบบนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่